สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ 207 กฎแห่งการฝึกฝน ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย วิจิตรทรภาพส่วนลึก หอคอยเพลิงใจอสูร ดึง ผสานเพลิงบัญญัติโลกให้เป็นหนึ่ง พลังสู้ต้านพลัง จะปรากฏ3ระดับผู้ครองกฎ เพลิงคลั่งเพลิงประสาน เหล่าวรยุทธ์รูปแบบเพลิงทั้งหกหมุนเกลียวกลางจิตใจ หากมีผู้ใดเข้าใกล้ วรยุทธ์เพลิงพิโรธสำเร็จ ในที่สุดข้าก็บรรลุขั้นแรกของ6รูปแบบผู้ครองกฎได้แล้ว6รูปแบบที่ว่านั่นมันมีทักษะในการใช้สูงมาก ต้องเชี่ยวชาญในด้านการควบคุมลมปราณให้คล่องแคล่วมันถูกทำให้กลายเป็นวรยุทธ์ระดับสูงโดยข้า หากเจ้าหยิ่งยโสโอหังในพลังของตนเจ้าก็จะไม่มีวันได้เรียนรู้เคล็ดลับวิชานี้ จงอย่าได้ทะนงตัวมากเกินไปล่ะ จุดจุดจุด รู้แล้วรู้แล้วน่า เจ้าต้องดูว่าข้าร่ายรำกระบี่อีกครั้งหนึ่งสิ เพื่อจะได้จดจำให้ดีกว่านี้ ถึงแม้ว่าจะมาฝึกฝนด้วยวิธีที่แตกต่างกว่าคนทั่วไป โดยใช้ภาพลักษณ์ที่ผู้บันทึกวิชาทิ้งไว้ให้ แต่ก็ได้มาซึ่งพลังลมปราณที่แข็งแกร่งขึ้นไม่น้อย ที่สำคัญคือเปลวเพลิงในสถานที่แห่งนี้ ช่วยในการยับยั้งการลุกลามของพิษไปได้ ทั้งยังช่วยให้ข้าสามารถใช้เปลวเพลิงได้ถนัดขึ้น ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณโชคชะตาที่อย่างน้อยก็ทำให้ข้าฝึกฝนได้เก่งขึ้นกว่าเก่า และยังทำอะไรได้มากกว่าครึ่งเดือนที่ทิ้งไว้เฉยๆ ข้าเดาว่าอีกไม่นานข้าคงบรรลุระดับ6ดาวจักรพรรดิแล้วแน่ๆ ข้อบกพร่องของที่ที่นี่ก็คือ มันเงียบเกินไปค่อนข้างเหงาไม่น้อย คงเป็นเพราะข้าเคยหลับอยู่ที่นี่มาตั้ง1 ปีเต็ม เลยทำให้เมื่อออกจากที่แห่งนี้เลยบ้าต่อสู้มากเกินเหตุไปหน่อย แต่มันก็เงียบจริงๆแฮะ ถ้าหากชวินเอ๋ออยู่ที่นี่ก็คงดีไม่น้อย อะชวินเอ๋อ นั่นมันเกิดอะไรขึ้น รู้แล้ว คงเป็นเพราะสถานที่แห่งนี้ เปลวเพลิงใจอสูรคงทำความปรารถนาของข้างั้นสินะ คงเป็นเพราะข้าเลื่อนระดับ การควบคุมเพลิงเปลวเพลิงใจอสูร เลยตอบสนองต่อความต้องการที่ข้ามีได้ชวินเอ๋อข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน และชวินเอ๋อได้เหาะนำทางพระเอกไปนะครับ ชวินเอ๋อนั่นเจ้าจะไปไหนน่ะรอก่อน ทำไมสิ่งนี้ถึงไม่ฟังข้าเลยล่ะ มันเป็นแค่เปลวเพลิงที่ข้าสร้างขึ้นมาไม่ใช่เหรอ ข้างล่างนั่นมันเป็นแมกมาที่ร้อนแรง ไม่มีที่สิ้นสุดสงสัยข้าคงต้อง ควบคุมเปลวเพลิงของข้าเอาไว้ป้องกันแล้วสินะชวินเอ๋อ หรือว่าชวินเอ๋อตั้งใจหลอกล่อข้า มาที่นี่กันแน่อยากรู้นักว่าใครมันควบคุมชวินเอ๋อของข้า อะ อะไรกัน มีสิ่งมีชีวิตอยู่ภายใต้แมกมาด้วยหรือ พิว พระเอกได้ใช้ท่าอัศนีเหาะ ผ่านไปนะครับ ทดสอบเหรอก็ดีข้าจะได้ทดสอบระดับพลังลมปราณได้ด้วย อะไรกันพวกมันจะเยอะไปไหนละนั่น น่าสนใจดีนี่ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วก็ ข้าจะได้ทดสอบวิชาที่ข้าเพิ่งได้เรียนมาเมื่อกี้ นี่ไปเลยกฎผู้ ปกครองใต้ล่าสำแดงฤทธิ์ นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ดีแต่จำนวนก็เท่านั้น แต่อย่างน้อยก็โชคดีที่ได้เจอของดีๆในร่างของพวกมันก็นับว่าคุ้มค่าดี พอใจหรือยังคงสนุกมากสินะ ถ้าหากสนุกมากจนพอใจ ก็เอาชวินเอ๋อกลับมาภายใต้การควบคุมของข้าซะ นี่ข้าว่าข้าเองก็ดีๆแล้วนะ ไม่ต้องกลับมา สักคำหน่อยไม่ตอบกลับมาสักคำหน่อยหรือไง บัดซบก่อนหน้านี้ข้าก็เสียพลังปราณไปมากพอแล้วนะ อุปสรรคที่สำคัญก็คือเจ้าแมกมาที่ทำให้ ข้าต้องกางม่านพลังออกมาเพื่อปกป้องเลยสูญเสียพลังลมปราณเรื่อยๆและนี่ต้องมาเจอ เจ้าแย้หน้าประหลาด อีกเสียมากพอตัว ยังมีอีกเหรอ มันมีกี่ตัวกันเนี่ย ในเมื่อมันเยอะขนาดนี้ ขืนสู้ต่อไปข้าเสียพลังปราณเอาเรื่องนานแน่ เห็นทีคงต้องบินหนีเร็วเดี๋ยว หนีรวดเดียวเลยสินะ ยาวย่างก้าวสายฟ้าขั้นสาม ฟิวฟิวฟิว อากบัดซบพลังปราณของข้าใกล้หมด ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว นั่นมัน ลองเสี่ยงดูหน่อยก็แล้วกัน ฟึม อุ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย อะ นั่นมัน เปลวเพลิงใจอสูรอีกอันงั้นหรือ ก็จบตอนที่ 207 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe